เราแบบเริ่มสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้คุณกับผม
อุ้ยทีมาอีกตัว
TOK วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft
เอามาไหมเอามาไหมสักตัวหนึ่ง
นะครับ ไม่ โอเค มีนวิธีมีวิธีการขี่ม้าด้วยล่ะ ดูนะ น้องมินขี่อยู่แบบนั้นนะเอ้ยน้องมิน เออวิธีต้องเป็นคนขี่นะมินขี่ เอ้ยพิธีเขาขี่แป๊บนึง ขี่แป๊บ
นี่มาทีเนี่ยเอาไปดิ
ขี่แป๊บนึงมินอะออกจาก รถไอ้นี่ของนี้ก่อน โอเค พอพิธีขี่ แล้วเขาให้ทำยังไงนะ อ๋อพิธีต้องออกจากเกมแล้วมินค่อยมาขี่ โอเค แล้วมินก็ขี่นะ โอเค นะ แล้วก็ขี่ใหม่ แล้วก็กดเข้ามาใหม่
เฮ้ยทำไมควบคุมมันไม่ได้
โอเคมาแล้วขี่สองคนกด F5 เลยมิน กด F5
ทีก็มินควบคุมมันก็ไม่ได้อย่างนี้สิอุ้ยใส่หน้ากากด้วย
มิน
กูใส่หน้ากาก
ควบคุม มินโอ้โหมินใส่หน้ากากเหรอ
เออ
โอ้โหน้องมินใส่หน้ากากของวิธี
โอ้ ย
เฮ้ยน้องมินหันหน้าไปตรงๆดิหันหน้าตรงๆหันหน้าตรงๆแบบเห็นหน้ากากเห็นหน้ากาก โอเค
เอ๊
เห็นหน้ากาก ดูดิหน้าตาเป็นไง F5 ปึ๊บ เงยหน้าขึ้นนิดนึง
ฮะ
เงยหน้าขึ้นนิดนึง โอ้โห
เมื่อกี้เทเฮ้ยทีเอาใหม่เอาใหม่
เออ แบบนี้นะ
เอาใหม่เริ่มมานิดนึง
ชิ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยโอเคควบคุมมาอ้าวควบคุมไม่ได้เฮ้ยควบคุมได้แล้วมันควบคุมได้นี่มันกด F5
ฮะ
F5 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 โอเคเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้น
แบบนี้เท่เยอะเลย
ให้กดแบบ แล้วขับไปหมู่บ้าน ABC แบบนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ไม่เอาเฮ้ยพี่ดีเอ้ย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  ให้มันอยู่ตรงกลางตรงกลางโอเคเป็นมุมมองบุคคลที่สองโอเคแล้วก็ขับไปเลยหมู่บ้าน ABC อ่ะนี่คือการสัญจรฟรีครับ
ไปด้วยกัน
สัญจร
กระโดดได้เลย
เป็นแบบภาระของคนอื่น อร่อยจัง
ใครกินเนี่ยมันเลอะมาสักกระบอกก็เลยจะไปเก็บ
ยำยำยำโอเค ถึงแล้ว
จอดลงจอด
จอด
โอเค
โอเคพิธีก็จอดไปด้วยเลย โอเค ปึ๊บโอเค
มาเราเย่เราจะขี่ม้าเล่นกัน ที่ไปดูหมอบ้านไหนก็ว่าปะไม่ได้ไปนะมีจะ
พลังย่อเอาย่อย่อ
เอาม้าไปเล่นน้ำแข็งม้ามีจะเอาม้าไปเลยอุ้ยม้าเล่นน้ำแข็งกัน
ฮะ ม้ามินนี่มันสกปรกโสโครกนี่คือสถานที่ที่เราเป็นตุ๊ดซึ่งเราจะบล็อกไปแล้วคลิปที่เป็นตุ๊ดเราบล็อกไปแล้วเฮ้ยไอ้กระต่ายกระต่ายเอาเนื้อมาให้กูกิน
ไม่
เจนพูดคำหยาบไปแล้วอะ
ฉันจะไม่ให้
น้องเมียน
ฮะ
แผนการภารกิจนี้ชื่อว่า NPC is me NPC ของฉัน ดูของ NPC ให้หมดเลย
ฮะ
เอาของ NPC ให้หมดเลย แผนการ NPC is me NPC ของฉัน เออ นึกไปเป็นหมา โทษที
โง่จัง โง่สิจริง
แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้เพื่อ ให้ NPC มันอยู่รอด
โดยการวางปุ๋ยกลับ ใช่ไหม
ไม่ใช่ เราต้องให้น้ำมันมีอยู่ไม่งั้นมันดินมันขาดสารอาหาร เล่นเป็นพืชของจริงกันเลย
อุ้ยอุ้ย ตอนนี้น้ำน้ำน้ำ
ขุดดินขุดดิน โอ้ยขี้เกียจใช้แผนการ ABC is me แหละ เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อุ้ยอุ้ย ทุบแบบล้มเหลวเลย
เอาแครอทด้วย เฮ้ย นี่มันแครอทที่เรากินอยู่นี่วะ มันฝรั่งด้วย เอา
ทิเก็ตดึกแล้วกลับบ้านก่อนไหม
ไม่ เราต้องปกป้องหมู่บ้าน ABC นี่แหละคือแผนการของเรา เย้ เฮ้ย ประตูเจ๋งอะประตูสวยอะ
เจ้าหมา
นี่ไง นี่คือแผนการของพิธีคือซ่อนตัวอยู่ในบ้าน <laughs> เฮ้ย อ๋อนึกว่าไอรอน
ไอหมาจะไม่เป็นอะไรเหรอ
เป็นสิ
เป็นไร
เป็นม้า
ฮะ
ม้าก็เป็นม้าสิ โง่หรือเปล่า
เออ
มาเราต้องรวบป้อม NPC อยู่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย น้องมิน น้องมินปกป้องหมู่บ้านน้ำแข็งนะพี่ดีไปปกป้องหมู่บ้านใหญ่ก่อน
ไปไหน เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ย เธอหน้าผัด
ปกป้องด้วยกัน
ไม่เอา
ไม่ถนัดนะไม่ปกป้องคนเดียวไม่ได้
เธอหน้า ไปก่อนนะ
เดี๋ยว creeper มันมาระเบิด
ก็น้องมินก็ปกป้องสิ
อุดลาวาแป๊บ
เราทางกลับอยู่ไหนวะ
เออ แล้วค่อยตีใหม่
เออนู่นไงนู่นไงอยู่ทางตรงนู้น โอ้ย หิวอีกแล้ว เฮ้ยเหี้ยเรากินผิด เออ ช่างเหอะ ไม่ติด เออ ไม่ติด
หุยอุ้ยเจอตัวนี้ หุยเจอไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เดินช้าเลย
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนะไม่ถึงติดเดินช้า
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนไอ้นั่น
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า แป๊บนึงมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
ตี ตี ตายเหลี่ย ตายเหลี่ย
มันจะ drop ลูกธนูพิเศษหรือเปล่า เอองั้นไปที่ปกป้องกับมินก็ได้เพราะไอ้ monster พวกมีหิมะมันน่ากลัว เนื้อกระต่ายกระต่ายนายไม่โดนหรอก
ดูดิมันยังมายิ้มมันแบบนี้อยู่เลย
มันติด slowness ใช่ไหม
ช่วยก่อนช่วยก่อนใช่สโลเน่
นั่นไงเห็นออโรราของตัวมิน
น่ะ
ออโรราแห่งความมืดมน
งั้นมาคงไม่ติดหรอกมั้ง
ไม่ติดหรอก
โอ้ยอีกตัวมาเลยจ้า
ไหนไหน
ดุมาก
โอ้โห นั่นไง สเกล
โพธโนอาบ้า
พกมาเซ โอ้ย ติด slowness
อยู่ที่ slowness กี่อัน
มันก็ drop ธนูปกตินะ
ปักทอชไว้ให้
มันใช้ slowness น่าจะประมาณ30วิอะ
โอ้ยโอ้ย
ซอมบี้ไอ้บีบีบีหมอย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 ไอ้หมอยหวัดดีหมอย เฮ้ยมันชื่อหมอยเหรอหมอยหมอย
บอย บอย
น่าอย่างน้อยก็ดีโอ้ยรองเท้าดูรองเท้าคือยังเทพยังไม่ผ่า โอ้ยเจ๋งว่ะอ้าวเฮ้ย
อ้าวเสื้อหมวก
ขอหน่อยน้องมินมีชุด
อ้าวหรอกเหรอ
ขอหน่อย
แล้วที่ไม่มีเหรอ
ไม่มีดูมีแค่รองเท้าดู เนี่ยเย็น
ยังมีคนละสองอย่างงั้นที่เอาหมวกไปนะ เข้าใจปะ งั้นมีจะให้ชุดเกราะทีก็มีคนละสองอันพอดีเนาะ
โอเค
มีก็มีชุดเกราะแล้วก็มีหมวก โอ๊ยมีตั้งสามอย่าง
โอเค แล้วก็เจอตัวใหม่แล้วขอเอาหมวก
ไหน
เออเอาของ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 
เอาชุดก่อน
อย่ามาวุ้นของพี่ที นี่ตัวพี่ที
รองเท้าอะ
รองเท้าพี่ทีไม่เอา
รองเท้ายังไม่ได้
โอเคชุดเกราะแบบเอา
แบตหมด
เออ fucking ตัดดี
ที่เข้าไปในถ้ำ
เร็วสิวะเร็วสิวะเร็วสิ
ที่ตอนนี้มีชุดเกราะเต็มยก ดูดิ
เหรอ
ดูดิ
เอ้ยเอ้ยเฮีย
ที่มาเรามาใต้นี้กัน
ไม่
อุ้ยมีเหล็กด้วย
เฮียก็ขุดสิครับ
แต่มันไม่ได้ที่ขุดมา
แง่ เจ๊มาเพื่องานเนี้ยแหละมีมินท็อตด้วย
ไม่มีปักนะเดี๋ยวมีคนฆ่า monster เอง
ไม่ต้องหรอก
ทางไหนซ้ายขวา
ไม่ต้องอะไป
ขวาและซ้ายดี
ปกป้องหมู่บ้าน ABC โอ้ยลืมเลยลืมเลยภารกิจหลักของเรากินข้าว
อ้าว
รอ เร็ว
ไม่มีข้าว
ดีแล้วไปเอาหมู่บ้าน ABC
ขอ
ข้าวหมู่บ้าน ABC มี
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนก็ได้ที่ ABC มันปลูก
โอ้โห
มินบอกมึงเล่นกันแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหข้างหน้านี่
มีอะไร
สเกล ชุดเกราะทองเต็มยก
ไหนไหนเฮ้ยพิธีขอหน่อยนะไม่มีชุดเกราะ diamond แล้ว
เป็นสเกลนั้นด้วย ค่าให้
เฮ้ยไอ้สเกลตะโลเนตไอ้สเกลโลเนตไอ้มัน
ที่เราไปหน่อย
อ่ะเฮ้ยน้องมินจัดการแมงมุมทีอ่ะพิธีเกลียดแมงมุมโอ้ยกูจะตายแล้วเฮ้ยพิธีจะตายแล้ว
ที่วิ่งไป
มินเฮ้ยเฮ้ย
บัว
มินไว้อะไรให้พิธีด้วยตัดคลิปตอนนี้
ได้เลย